ไปดูบรรยากาศที่เชียงใหม่กันบ้างนะคะ คุณนพดลสุยะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวถึงการเลือกในระดับอำเภอที่จะเกิดขึ้นวันที่ 9 มิถุนายนนี้ค่ะ เชียงใหม่มีจำนวนผู้สมัครสว 20 กลุ่มอาชีพรวมทั้งสิ้น 2,000 คน ซึ่งหลังจากตรวจสอบแล้วพบผู้สมัครสวที่มีคุณสมบัติต้องห้ามในเบื้องต้นจำนวน 155 คน ทั้งผู้ที่ยังถือหุ้นสื่อ เป็นสมาชิกพรรคการเมือง เป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองดำรงตำแหน่งทางการเมือง เคยไม่ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง หรือเป็นบุพการีคู่สมรส หรือบุตรของนักการเมืองท้องถิ่น และในจำนวนผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์นะคะ ขณะนี้ก็ได้มีการยื่นเรื่องขอความเป็นธรรมต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่แล้ว อย่างไรก็ตามเพื่อให้การเลือกตั้งมีความโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรม ทางกกต.เชียงใหม่จึงได้จัดชุดเคลื่อนที่เร็ว และชุดหาข่าว เพื่อทำหน้าที่แสวงข่าวและข้อเท็จจริงในพื้นที่ทั้ง 25 อำเภอ หากได้รับการแจ้งเบาะแสหรือข้อร้องเรียน อาทิการเสนอหรือให้สัญญาว่าจะจัดมหรสพจัดเลี้ยง ตลอดจนการหลอกลวงใช้อิทธิพลคุกคาม จูงใจให้บุคคลอื่นเข้าใจผิดในคุณสมบัติ ความรู้ความสามารถของผู้สมัคร ซึ่งในเบื้องต้นตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานการทำความผิดแต่อย่างใด ขณะเดียวกันประชาชนค่ะก็สามารถช่วยร่วมสังเกตการการกระทำความผิด และแจ้งเบาะแสได้ที่สำนักงานกกต.ประจำจังหวัดเชียงใหม่ โทรสายด่วน 1444 ค่ะ